ไม่อันนี้ก็เลยอยากทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาว่าบางทีกูก็อยากแบบลองคุย
เนี่ยฟังดูไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ลองคุยกับผู้หญิงดูต่อหน้ามึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพิมพ์ไปเลยพี่รักเมียมากนี่เต็มไปเลยนี่ไม่เลยธงนะเนี่ยบอกเลยนะนี่
พี่รักเมียมากครับ
นี่แล้วก็ต่อไป รักน้องมากกว่า
แต่รักน้องมากกว่า
นี่รักน้องมากกว่า ละหนึ่งบอกรักพี่แค่นั้นพอพี่แจ๊ดรักพี่นะคะเน้นๆเลยอะ
ถ้าพี่อยากได้เน้นๆพี่ต้องมาบ้านหนู
ฮะ
บ้านเราอยู่ใกล้กัน
เอาบ้านอยู่ไหนอะ
บ้านหนูอยู่มีนบุรี
อ๋อเหรอ
ใกล้บ้านกู
เฮ้ย ไม่ใช่พี่บ้านพี่สัมภเวสีมันเยอะ
เอารถเบนซ์ที่พี่เพิ่งออกมามารับหนูได้ไหม
ได้นั่งตักพี่แล้วพี่ขับไปด้วยยังได้เลย
หนูนั่งตักพี่เลยจบ
ไอ้ทำท่าเมื่อกี้ใหม่ดิทำท่าเมื่อกี้ใหม่ดิ เธอไกลกับฉัน ที่เธอ จำลงมา ฮะ ไม่ ฮะ
ถ่ายอะไรวันนี้
ถามฉัน ว่าถ่ายอะไร ฉันได้ทำอะไร
ไม่เอารถเหรอ
เธอก็ทำอย่างนั้น ไม่ต้องถามเฮียอะไรมากมาย มีหน้าที่ที่เธอต้องถ่าย YouTube ในการทำงาน
อะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
อะไรของมึง
เก่ง เอายัง
เอาแล้วเนี่ยให้กูติดไวเลสอะไรแล้วแล้วก็กูก็ต้องมานั่งฟังมึงแพร่มอะไรในกีตาร์อะไรของมึง
นับ5 4 3 2
เอาบอกกันก่อน
เดี๋ยวฉันจะบอกเธอเอง ว่าคอนเทนต์เรามันคืออะไร
ทำไม อาจารย์อะไรนะอาจารย์ไม่ล่มเข้าสิงมึงเหรอ
พี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่ดักแต่ดอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมไอ้แจ๊สคุณแจงนะครับผม
วันนี้ ไอ้แจ๊คุณ
วันนี้
ง
ให้รำคาญใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ให้คนดูสนุกให้กูรำคาญ
ใช่ เอาวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเหรอคะ
ว่าเหรอ เปลี่ยนโซนบ้างเพราะว่าถ่ายคอนเทนต์เนี่ยไอ้โต๊ะกลางบ้านเนี่ยจนโต๊ะแบบแตกร้าวหมดแล้วก็ยังถ่ายกันตรงนั้นอยู่คอนเทนต์เนี้ยมึงอาจจะไม่ได้ปรีดากับคอนเทนต์นี้เท่าไหร่แต่กูว่ามันดีคือก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนอะเคยผิดพลาดไปจริงๆแล้วมึงเข้าใจนิสัยผู้ชายใช่ไหมผู้ชายมัน
ไม่พูดอ้อมค้อมแบบละเลยรำคาญผิดก็คือผิด
เข้าใจนิสัยผู้ชายมาเอาจริงอยากรู้ว่าเฮ้ยตอนที่จับกูได้คิดไหมว่าแหมผู้ชายมันก็ต้องมีบ้างคิดแบบนี้มั้ย
ไม่คิด
คิดว่าอะไร
เพราะว่าตอนที่มึงตะล่อมตะล่อมมาทั้งหมด7 ปีใช่ป่ะมันเกิดในปีที่7คือมึงหวานล้อมประสาทกูจนแบบกูแบบโอ้ยเคิบเคิมทำไมผัวกูดีอย่างนี้ผัวกูประเสริฐอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยให้
ไม่ได้กล่อมประสาทอันนั้นมันเหมือนเวรกรรมมากว่ะ
ผีสิง
จริงๆ จริงๆไม่รู้ผีสิงหรือผีชัยนาทไม่รู้เหมือนกันไม่อันนี้ก็เลยอยากทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาว่าบางทีกูก็อยากแบบลองคุย
เนี่ยฟังดูไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ลองคุยกับผู้หญิงดูต่อหน้ามึงอะไรเงี้ยมันคุยหนุกหนานนะไม่ได้คิดอะไรนะเพราะทำคอนเทนต์มาอยากให้ทุกคนเห็นมุมของพี่แจงว่าเฮ้ยปากผู้หญิงที่บอกว่าเข้าใจผู้ชายจริงๆอ่ะมันจริงอย่างที่ปากผู้หญิงพูดหรือเปล่าให้คนดูได้จับสองฝั่งว่าฝั่งหนึ่งได้เห็นพี่แจ๊สเวลาคุยกับผู้หญิงเป็นยังไงฝั่งสองก็คือเฮ้ยพี่แจงเป็นผู้หญิงตัวอย่างว่ะเพราะผู้หญิงบางคนอ่ะเห็นแฟนตัวเองเห็นผัวตัวเองแค่คุยกับคนที่คนรู้จักอ่ะเขาไม่ได้ไปคิดเกินเลยผู้ชายไปหึงเขาไปห่วงเขาควรจะแยกแยะแล้วทำแบบพี่แจงอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเราคิดให้เป็นคอนเทนต์นึกออกไหมกติกามันมีอยู่ว่าห้ามโดนเนื้อโดนตัวกูนะห้ามมาแบบ
กติกาอีกแล้ว
ช่วงระหว่างที่กูคุยผู้หญิงอยู่แล้วมึงแบบมาทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเอาหน้าแย่เข้ามาในกล้องไงไม่เอา
คือกูไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยแล้วก็คือปล่อยให้มึงทำไปแล้วก็ดูทดสอบจิตใจกูอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนเอางี้ เหมือน ใช่ในระหว่างที่กูแบบว่ากูคุยผู้หญิงอยู่อ่ะกูเนี่ยจะเห็นมึงแบบไม่มีตัวตนในสายตากูเลยนะตอนกูคุยอ่ะไม่เราบอกบทบาท
งั้นมึงปิดคอนเทนต์นี้ไปเลย
ไม่ใช่ เราบอกบทบาทมันเป็นคอนเทนต์
งานทำให้กูเป็นเมียตัวอย่างถูกไหม
ถูกต้องว่าผู้หญิงที่ดีควรทำแบบนี้แล้วผู้ชายที่ดีก็ควรจะเป็นแบบนี้ที่สนุกกับคนอื่นได้แต่ว่าไม่เลยขอบเขตเพราะยังไงเราก็ต้องยูเทิร์นกลับมารักเมียเราก่อนเมียเหมือนเดิมโอเคไหม
มาลองกันดู
ตามนี้จับมือนะจับมือนะโอเคนะเพราะทุกครั้งที่เราจับมือกัน
ตบได้ไหมตบได้ไหม
ไม่ได้แล้วมึงตบกูคนดูเขาจะด่ามึงนะพี่แจ้งไม่เป็นกติกาเลยอีควาย นึกออกปะ มึงจำแอปบีบีที่กูเล่นตอนนั้นได้ปะ
ที่มึงแอบไปเล่นกับไอ้ฟูอะนะ
เอ อ
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดอะไรกันอะ อะไรอะดูอะไรอะไม่เราคุยกับใครอะ
กูเนี่ยเครื่องมือ ฮะเนี่ยแหละที่จะบอกเป็นคอนเทนต์โอเคไหมจับมือก่อนมันเป็นคอนเทนต์จับมือก่อนตามนี้นะ
ถ้าเป็น EVB อะได้
เพราะมันไม่ได้เราไม่ได้โป๊
เพราะว่ามันไม่ได้โป๊เปลือยมันก็น่ารักใสๆ
น่ารักจับมือก่อนตามกติกาห้ามโมโหนะตามนี้นะตอนกูคุยอยู่นะกูจะทำเหมือนมึงไม่มีตัวตนเหมือนมึงแบบได้อำลาโลกไปแล้วอะเหมือนคุยอยู่คนเดียว
โอ้โหอำลาโลกเลยเหรอ
อำลาโลกแล้วกลับมาใหม่ จับมือก่อน อ่ะให้เลือกก็ได้อันแรกให้เลือก
ให้เลือกอะไรไม่เลือกโอ้ยอะไรอย่าง
ให้เลือกว่า ให้เลือกให้คุยกับใครเนี่ยมีอาการตั้งแต่ให้เลือกแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
มึงคิดว่ามึงหล่อมากเลยไง
อันนี้ไม่ใช่อ่ะให้เลือกให้เลือกเลือกให้หน่อย
ก็กูบอกว่ากูไม่เลือกมึงอยากให้กูเลือกใช่ไหม
อ่ะเลือกก็เลือกคนไหนคุยกับคนนั้นอ่ะถือว่ามีขอบเขตขออนุญาตเมียก่อน
นี่ละกัน มินิ
โอเค
น้องพดุงสวัสดีครับจักรพงศ์สวัสดีครับฝากกดติดตามมิลาชีด้วยนะ
น้องก็ดูหมดดีครับ
อันนี้มึงกวนตีนแล้วแหละไม่เอาอะไรก็เลือกเองว่ะคนไหนดีวะ
ชื่อว่าโป่งละ
โป้งละโอ้โหชอบแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โป้งละเขาก็ทำได้โป้งละ
โอ้ยอะไร คนไหนดีวะ อ่ะคนนี้ก็ได้มา
พี่กิ้วสวัสดีนะ
น้องครับน่ารักจังเลยนี่
ก็ดี
คือมีขอบเขตน้องครับน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะพี่ปาดัง
พาดัง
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 นี่ชื่อแจ๊สครับนี่เป็นไงออกตัวแรงเลยว่าเราชื่อนี้
ชื่อแจ๊ดครับชื่ออ๋อพี่แจ๊ดทำอะไรอยู่อะคะพี่แจ๊ด
เสียงหวาน
เราชอบเสียงสอง
ชื่อจริงพี่แจ๊ดชวนชื่นอ๋อพี่แจ๊ดชวนชื่นจริงเหรอจริงเหรอ
น้องว่าพี่เท่ไหมครับ
พี่แจ๊ดตัวจริงจริงปะเนี่ยเอ้ย
นี่น้องมีอาการนะเนี่ยแสดงว่ายังได้อยู่
อุ้ยเดี๋ยวเปิดเพลงพี่แจ๊ดฟังดีกว่าแบบหนึ่ง
อยากใช้เงินเหลือเกิน
แต่เดี๋ยวหนูได้ข่าวว่าพี่เป็นคนเจ้าชู้
เห็นไหมใครๆก็รู้
จริงเหรออยากใช้เงินเหลือเกินนี่ไงพี่ใช้เงินห้องหนูเลย
นี่นะใช้เงินห้องหนูละหนึ่ง
ใช้เงิน เนี่ยพี่แจ๊ดดุ
อย่าพูดเรื่องเมีย เรื่องเมียมึงลกมือกูตกใจแล้วเมื่อกี้ อย่านะห้ามนะอย่าพูดเรื่องเมียเอานี่ไปอุดปากหรือกิจกรรมไปดิ เปิดเพลงเอาใจด้วยเอาไปเลย
อย่าพูดเรื่องไม่เอานี่ไปอุดปาก เดี๋ยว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 เอ้ยขอบคุณนะพี่แจ๊ด
ปึ๊บ นี่
วันที่หนูไม่สบายพอดีเลยอ่ะ
ไปหาหมอสิ
เฮ้ยเฮ้ยมีอาการห้ามดิไม่เอาดิเฮ้ยน้องเขายังเด็กใส่ซื่อเขาไม่รู้อะไรเขาพูดด้วยความแบบเป็นสาวของเขาคนอายุมากมันไม่เข้าใจเขาเป็นเด็ก ปึ๊บนี่แค่น้ำจิ้มถึงคอหมูย่างบอกว่าพี่เท่สิ
บอกว่าพี่เท่จังสิ พี่เท่จังค่ะพี่เท่จังค่ะพี่เท่จังค่ะ พี่เท่จังค่ะ
โอ้โหตายมีทั้งหมดกับผู้หญิงจริงชีวิตเนี่ยถ้า ไม่มีเมียนะโอ้ยเอาไปลูก1,000อ่ะ พี่จัดให้
เอ้ย ขอบคุณค่ะพี่แจน
พี่ขอไปใช้เงินที่อื่นสักพักแป๊บนะ พอกูให้ตังค์ปุ๊บเปลี่ยนเพลงกูเลย นี่โอเคจับหัวใจนี่เป็น
ทำได้ผมเนี่ย
ใจเต้นมาถามจริงจ้ะ
ไม่ต้องจับหัวใจหรอกจับนี่ดีกว่า
มันเป็นคอนเทนต์ อ้าวไม่ได้นะจับนี่ไม่รู้เปล่าคืออะไรไม่เอาดิไม่มีคาหนีดิ
ก็ไม่ได้มีอะไรนี่ก็แค่
แม่ เนี่ยแล้วหนึ่ง แต่โอเคนะอันนี้เก็บอาการได้ดีไม่ได้แบบ โมโหอะไรมากมายถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีไปหนึ่งเปลาะแล้วนะโอเคจับมือก่อน จับมือก่อนนะสัญญาว่าจะไม่โดนเนื้อโดนตัวห้ามเก็บเอาไปคิดหลังจากบันทึกเทปเสร็จไม่มีแบบต่อยาวไปไม่คุยกับกูอะไรเงี้ยไม่เอานะโอเคมานี่คนต่อไป เดี๋ยวนี้เอาแบบออกลูกตลกตลกกับเขาไปก่อนดีกว่าให้แบบไม่มุ่งทางชู้สาว
ไม่ได้ว่าอะไรทำเลย
สวัสดีนะคะ พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดสวัสดีนะคะ
พี่เท่ไหมครับ
เข้ามาคุยกับนัทได้นะคะชื่อนัตตี้นะคะแต่ถ้าไม่ถนัดเรียกนัตตี้เนี่ยเรียกตี้รักก็ได้นะคะ
เฮ้ยโอ้โหคนนี้ฮะ พี่เท่ไหมครับน้องว่า
เท่สิคะพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดนี่ เท่สุดๆอ่ะ
อ้าวเท่สุดๆงี้ก็ต้องเอาไปเลย นี่เลย เออเข้าไป ไม่น่าเชื่อได้ 1,000 มันดูเท่ขนาดนี้อันนี้เอาบอกตรงนะเล่นๆนะมันก็เหมือนความสุขทางใจนะเหมือนเล่นแบบเอาเงินไปซื้อความสนุกสนานแบบเป็นจับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักดีอะไรแบบเนี้ย
ใช่บางทีอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ใช่
entertain ผัวเราใช่ไหมเพราะว่ากลัวว่าผัวเราจะไปมีคนอื่นเราก็เลยนั่งดูผัวเราเล่น
รู้สึกไหมรู้สึกไงบ้างไม่
เนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ
เดี๋ยวพิมพ์ไปเลยพี่รักเมียมากนี่พิมพ์ไปเลยนี่ไม่เลยตรงนั้นเนี่ยบอกเลยนะนี่
พี่รักเมียมากครับ
นี่แล้วก็ต่อไป รักน้องมากกว่า
แต่รักน้องมากกว่า
นี่รักน้องมากกว่า ละหนึ่งจัดให้น้องเข้าไปหน่อย
เนี่ย
นี่นัตตี้เอาไปเลยค่ะ
เอ้ย พี่แจ๊คคะไม่รู้ว่าปากซอยอะค่ะไปทางนั้น ทางนี้ หรือว่าทางนี้คะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
นี่ เดี๋ยวต้องเจอคำคมพี่รถเมย์ยังมีตั๋วส่วน พี่ นั่งแท็กซี่ครับ
น้องครับรถเมย์ยังมีตั๋วส่วนพี่นั่งแท็กซี่ครับอันนี้คมไหมครับ อันนี้บาดสุดๆไปเลยค่ะแบบ
ปึ๊บ
เอ้ย
อืม
จีบอีกเดี๋ยวจีบอีก
ตกหลุมรักรอบที่ร้านนะถ้าจะขนาดเนี้ย
โอ้ ไงเฮ้ยอย่าออกการไม่เอา
เลี้ยงบุฟเฟ่ต์กันแล้วเนี่ยสนใจขับรถแดงพานัดไปเที่ยวไหมคะ
อืมสนใจพานัดไปเที่ยวไหม จะเขาอยากได้รถ
อืม
ขวาขวาขวายังไม่ลง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เขากูบอกว่าเขาอยากได้รถ
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยรุนแรงแล้วอะ
ส่งแต่หม้อสุกี้เขาแดกจนอิ่มแล้วเขาพูดมาชนมึงไม่รู้เรื่องเหรอโอ้คิดจะเปงขี้งกอีกมัวแต่พิมพ์ไก่โอ้เขาเท่เขาเท่
รถสติ๊กเกอร์รถนะคะเป็น
พี่หล่อไหมครับ
พี่หล่อไหมครับหล่อที่สุดเลยค่ะพี่แจ๊ดค่ะพี่แจ๊ดหล่อมากค่ะ
นี่ นี่เป็นไงรักพี่ไหมจ๊ะคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์อันนี้คอนเทนต์อย่าแสดงอาการรักพี่ไหมคะ
น่ารักขนาดเนี้ยไม่ให้รักได้ไงคะ
นี่เป็นไง
นะ
กูอยากจะให้มาช่วยรับหนี้สินของกูเหลือเกิน
คุณนะคะ รักพี่ไหมรักค่ะรักที่สุด
ทีนี้ขับใหญ่เลยปรากฏเป็นขับใหญ่เลย
ถ้าพี่เลิกกับเมียน้องจะว่าไง
หยุดนะคะถ้าพี่เลิกกับเมียน้องจะว่าไง พี่เลิกเมื่อไหร่หนูพร้อมเสมอค่ะ
นี่เอารถยัดเข้าไปอีก นี่ นี่ พูดซิว่าพี่แจงไม่คู่ควรกับพี่
พูดสิว่าพี่แจงไม่คู่ควรกับพี่เลยได้ค่ะพี่แจงค่ะพี่แจงไม่คู่ควรกับพี่แจ๊ดเลยนะคะ
มึงแกล้งถามบ้านน้องอยู่แถวไหนอะไรเงี้ย
เฮ้ย อย่า
ไม่ก็แกล้งถามไงบ้านน้องอยู่แถวไหน
ไม่ต้องไปถามว่าเขาก็อยู่บ้านของเขาอันนี้มันเป็นคอนเทนต์อย่าออกอาการดิรักนะคนเก่งของพี่
ก่อนไปเนี่ยอย่าลืมคิดถึงกันด้วยนะคะ
นี่เอาเขาแล้วไปละไปละไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เป็นไงผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาอยากได้อะไรเนี่ยเขาทำได้หมดนี่นะ
จริง
ใช่ลองถ้ากูไม่มีอะไรเลยแล้วเดินไปน้องคะบอกรักพี่หน่อยน้องอะไรแก่แล้วกูมาด่าเราอย่างเงี้ยนะ คนต่อไปให้เลือก
ให้เลือกเหรอ
ให้เลือกเลย แต่จริงไม่สวยสักคนเลย
จริงนะ
จริง คุยเล่นสนุกสนานเอาจริงไอ้นี่เรื่องจริงนะเว้ย
เออ
เล่นเอาสนุกสนานเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
เออก็ดีแล้วอย่าไปคิดเลย
มึงยังสวยกว่าเยอะ มึงสวยกว่าเยอะแต่นี่คอนเทนต์นะอย่าไปออกอาการแบบออกอารมณ์นะไม่ดี
เนี่ย แต่ เนี่ยบวมงับเนี่ยคอลเลกชันเดียวกันเลยที่เจอก็คือผมยาวแล้วก็เสื้อขาวเหมือนกันด้วย
ไม่เอาสิไม่เอาไปพูดเรื่องนั้นสิเอาอันนี้เอานี้ดิเอานี้ดิแจงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วก็หน้าเหมือนด้วย เนี่ยคนเนี้ยเหมือนเลย
พี่พดุงสวัสดีครับ พี่แจ๊ดโตคุณพี่แจ๊ดนี่ก็เปิดเพลงพี่แจ๊ดเลย
เปิดตัวแบบอลังการเลยว่ะเอาซุปเปอร์คาร์ไป
สวัสดีนะทุกคนสวัสดีครับนี่ก็เปิดเพลงเลยจบ
เปิดตัวแบบอลังการไป พี่มาแล้วน้อง
พี่แจ๊ดจะเอารถแดงมารับหนูเป็นเงินที่ไหน
นี่เราไปเรียนที่ไหน
มหาวิทยาลัยอุบล
เรียนรู้ความอะไร แจงไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอามันเสียมูดการแบบการคุยกับน้องๆ
อย่าบอกนะ อุบล
อุบลเปลี่ยนคนละเลิกพูดอุบลอุดปากหนึ่งคัน
เลิกพูดดูบงอุดปากคัน ไม่เอาได้ไหมอุดปากไม่เอาเป็นคันได้ไหม โอ้ยพี่หนูไม่พูดแล้ว
นี่ไม่พูดแล้วบอกว่าเมียพี่ตายแล้วเอาปราสาทไปหนึ่งหลัง ทำไมต้องทำอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรมันมีอาการอะไรเปล่า
ไม่แค่อยู่เฉยๆไม่ใช่
ตายแล้วออกประสาทไปเมียพี่ตายตั้งนานแล้ว
อ้าวนี่
พูดเลย เมียพี่แบบอืดอืดอืดแล้ว
อ้าว
เมียพี่ตายไปนานแล้วพี่
อะไรเป็นมีอาการอะไรปะเนี่ยทำไมช็อกไปอะตายจริงปะเนี่ย
พี่หนูไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้
เห็นไหมน้องเขายังขอโทษขอโพยเขารู้ว่าอะไรเล่นอะไรนี่อย่าไปโกรธน้องเขามาลงที่กูดีกว่า จริงๆน้องเขาไม่ผิดอะไรนะเว้ย
เอ้ามาลงให้มึงได้เหรอ
แต่ว่าคอนเทนต์เราห้ามใช้ความรุนแรงมีคอหากันด้วยนะ
ไม่พี่แจ๊คคอหนูไหมล่ะพี่แจ๊คคอกับหนูไหมล่ะ พี่แจ๊คขึ้นคอกับหนูได้นะมันเปิดคอได้นะหนูก็จะโชว์ความเสี่ยวให้พี่ดู
เฮ้ย เอาครับเอาครับเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแบบวิดีโอคอลกันได้แล้วนะขอวิดีโอคอลได้ปะ
ได้
เฮ้ยได้เต็มใจเลยดิได้แบบ
ได้
ห้ามเข้ามาในกล้องนะ
โอเคไม่เข้า
แค่ดูอย่างเดียวนะอันนี้คอนเทนต์นะโอเค พี่เทป่ะ
อีเทมันพี่ต้องกดประสาทอีกหนึ่ง
หนูอย่าเพิ่งไปหนักอย่าเพิ่งไปหนักขอพี่สิคุยกันก่อนพี่ให้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวน้องอย่าเพิ่งใจร้อนน้องว่าพี่เท่ไหมเอาจริง
พี่เติมเน็ตให้หนูได้ไหมล่ะ
อย่าว่าแต่เติมเน็ตเลยพี่ปิดบ้านให้หนูยังได้เลยตอนเนี้ยบอกรักพี่แค่นั้นพอพี่แจ๊ดรักพี่นะคะเดี๋ยวพี่จัดให้แจ่มๆเลย
พี่แจ๊คหนูรักพี่นะ
หน้าเอาหน้าด้วยหน้าให้มันแบบให้มันจริงใจอ่ะนั่นจริงใจกับพี่สุดๆไปเลยอ่ะ
พี่แจ๊คค่ะหนูรักพี่นะ
อย่าหลบตาอย่าหลบตาไม่เอาพี่ขอแบบเน้นๆแบบเน้นๆเลยอ่ะ
ถ้าพี่อยากได้เน้นพี่ต้องมาบ้านหนู
ฮะ
บ้านเราอยู่ใกล้กัน
เอาบ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านหนูอยู่มีนบุรี
อ๋อเหรอ
ดีใกล้บ้านกู
จริง
เฮ้ย
อุ๊ย
ไม่ใช่พี่บ้านพี่สัมภเวสีมันเยอะ น้องพี่หล่อไหมเอาจริง
หนูว่าพี่หล่อที่สุดตั้งแต่แบบมีผู้ชายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตหนูว่าพี่หล่อที่สุดแล้ว
ใหม่เอาไปหนึ่งคัน
เอารถเบนซ์ที่พี่เพิ่งออกมามารับหนูได้ไหม
ได้นั่งตักพี่แล้วพี่ขับไปด้วยยังได้เลย
หนูนั่งตักพี่เลยจบ
ไอ้ทำท่าเมื่อกี้ใหม่ดิทำท่าเมื่อกี้ใหม่ดิ เมื่อกี้ต้องเอาไปคันแล้วหมดเนื้อหมดตัวจริง พี่อ่ะสุดยอดอยู่แล้วพี่อ่ะเฮ้ย อะไรสัมภเวสีบ้านพี่นี่แรงมากเดี๋ยวพี่ต้องเรียกหมอปลามาบ้านแล้วเนี่ยสวัสดีหมอสวัสดีครับมีอะไรอ่ะเดี๋ยว โอ้ดิทุบทิ้งเลย
พี่ควรทำบุญบ้างนะ
อะไรไม่รู้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
พี่ทำเป็นหมอฟันให้หนูดูหน่อย
โย่ ก็บอกนะวันนี้คุณหมอดีใจมากเลยที่ได้ออกมาลงพื้นที่คุยกับผู้หญิงนะหมอสุนินแบบว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มานานแล้วแล้วก็น้องก็น่ารักมากเลยนะคุณหมอชอบมากเลยคุณหมอเนี่ยเป็นหมอฟันนะแล้วก็น้องอย่ายิ้มบ่อยนะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยจ้องฟันน้องอยู่นะ ตังก็ให้ต้องมาเหนื่อยอีก
พี่
ฮะ
เราเป็นอีกคนได้ไหมเป็นแม่สีตังได้ไหมพี่
เนี่ยวันนี้ฉันก็บอกเลยถ้าเธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาดีนะฉันว่าฉันก็ไปทำศัลยกรรมมาแต่เธอเนี่ยไม่ต้องทำแล้วรู้หรือเปล่าเธอเนี่ยเป๊ะเป๊ะทุกจุดแล้ว บอกรักพี่ดังๆเอาประสาทไปแบบรักแบบหวานๆอ่ะ ไปขากเสลดให้เสร็จก่อนไป แล้วก็มาพูดไป
จริงนะเนี่ย
พี่แจ๊ด
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนูรักพี่นะคะ
เนี่ยไม่ได้ฟังเลยเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะขออีกทีพี่ขออีกทีตะโกนก่อขู่พี่นะ
หนูรักพี่แจ๊ดนะคะ
เอาไปโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอะไร วะน้องแค่นี้ก่อนนะแค่นี้แป๊บเดียวแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะอะไรอ่ะแจงไม่เอาดิเงี้ยโอ้โหเฮียแล้วเจ็บด้วย
โอ้โหเล่นแบบจริงจังอ่ะ
จริงจังอะไรมันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์
มันเป็นคอนเทนต์
โอ้โหแหมมีสัมภเวสีรักพี่ไหม
เราคุยกันแล้วไงว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้มึงตบกูแบบหน้ากูมืดเลยเมื่อกี้ มึงตบกากูตายเลยว่างั้นน่ะ ก็บอกว่ามันเป็นคอนเทนต์คุณผู้ชมไม่ได้เห็นความน่ารักว่าเฮ้ยเมียแจ๊เขาเป็นคนใจเย็นนะเวลาเขาแบบเขาแยกแยะว่างานคืองานอะไรคืออะไรเขาแยกแยะออก
แต่เมื่อกี้มึงบอกกูเป็นสัมภเวสีนะ
ไม่ใช่มันก็เป็นคอนเทนต์เอ๊ะไม่เข้าใจคำว่าคอนเทนต์เหรอเนี่ย
น้องมันก็เล่นพอดีแต่มึงอะเล่นเกินพอดีไง
ไม่แต่น้องเขาไม่ได้แต่งตัวโป๊แต่งตัวอะไร
อะยอมรับว่าพวกนางน่ารักน่ารักจนหน้าหมั่นไส้ไงจบป่ะ
นี่อันนี้ไม่ตรงคอนเซปต์แล้วไปออกอาการเลย จับมือก่อน จับมือก่อนลายมือลอกกูนะมึงวันนี้ มาอันนี้คนสุดท้ายอันนี้นะ
ดีค่ะ สุปการสวัสดีครับแฮมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะ <laughs> พี่แจ๊ด สวัสดีค่ะ
อุ้ยทำไม Facebook เราเนี่ยคนจำได้เยอะ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงสองนั่นน่ะ
เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ก่อนเลยเอาไป
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีนะสวัสดีนะ
ปราสาท ไป
สวัสดีว้าย โอ๊ย พี่แจ๊ด
รวยมาก
โอ้ยน่ารักจุ๊บ ขอบคุณครับอยากคอกับหนูไหมคะ พี่แจ๊ดอยากคอกับหนูไหมคะ
มาเลยครับ แห้งมาปากแห้งมา เอ้ยเอาอีกแล้วว่ะแจง อะไรวะ สวัสดีครับคนเก่งของพี่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่แจ๊ดอยู่กับใครคะ
พี่อยู่คนเดียว
อุ้ยอยู่บ้านคนเดียวเลยเหรอ
ชีวิตพี่ก็ไม่มีอะไรน่ะมีแต่เงินทองเอาไว้ ให้กับคนนู้นคนนี้พูดแล้วมันหงุดหงิดพี่จริงพี่อยู่บ้านช่วงโควิดนะไม่ได้ค่อยได้ใช้ตังค์เท่าไหร่เอาไปพี่ให้ พูดรักพี่ดังๆที่เอาแบบจริงใจอ่ะ
พี่แจ๊ดค่ะหนูรักพี่แจ๊ดนะคะ
โอ้โหต้านทานเสียงไม่ไหวแล้วอย่างนี้เอาประสาทไป นี่พี่ถามจริงท่านหมูว่าพี่แบบสถานะโสดๆเนี้ยพี่ไปจีบหนูหนูจะเป็นแฟนพี่ไหม
เป็นแน่นอนหนูจะไปหาพี่ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยเหรอ บ้านพี่มันสกปรกเลยตอนนี้มันขยะมันเยอะไง
ตอนนี้เลย ถ้าพี่โสดอะหนู
ตอนนี้ไม่ต้องคุยกับใครนะมุ่งคุยกับพี่อย่างเดียวพอเอาไปอีกคันไป
ตอนนี้มันไม่มีใครเก้าดิ โอ้ยให้ขนาดนี้หนูต้องคุยกับพี่คนเดียวแล้วแหละ นี่พี่ให้ยันประสาทหนูเลยนะ
พี่พร้อมดูแลทั้งชีวิตเลยยันเป็นเท่าฐานอ่ะผู้ชายอย่างพี่อ่ะ
ปากดีนะ ปากดีนะ ผัวหายแล้วเนอะ
พี่แจ๊คเมียมา ผัวหายแล้วนะ อ้าวพี่แจ๊คเอาไปบอกว่าโสดอ่ะ
บ้าใครมาแซวเปล่าไม่ใช่หรอก
แจ๊คพี่แจงมา
ใคร
เห็นคนเจ้าชู้ไหมคะ
เคยเห็นคนเจ้าชู้ไหมคะคนนี้หรือเปล่าคะพี่แจง
ใช่พี่แจงเหรอไม่ใช่
เอาตกลงพี่มีเมียแล้วเหรอ
ถ้าเจอ บอกหน่อย เอาบ้านไปเลย
ถ้าเจอบอกหน่อยเอาบ้านไปเลย
เฮ้ยใครมาปั่นปะเนี่ยแจงเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่พี่แจงใช่เหรอ เฮ้ยก็คุยไว้บอกอย่าป่วนนะใช่แจงเหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะน้องแป๊บนึง
หมดสมัคร เก่งแต่ปาก เขาโทร
อะไร
ใช่มึงปะเนี่ยที่เข้าไปในนั่นน่ะ
กูไม่ได้เล่น ชีโย
เนี่ยกูได้ยินเสียงเนี่ยอุ้ยพี่แจงเนี่ยข้างในเนี่ย ไอ้แจง อย่าป่วนดิวะ
ชีโย
มึงฉี่อะไรนานขนาดนั้นเนี่ยมึงเข้าไปตั้งนานแล้วเนี่ย
มึงก็เนี่ยไอ้ที่มาตามผัว
เฮ้ย
แอปนี้มีผู้ชายหล่อเยอะมากเลยนะ
สะใจมากมึงต้องเจอแบบกูแจ๊ส ไม่ให้กู action ในกล้องกูก็มาตรงนี้ก็ได้กูก็มีเงินเติม
เฮ้ยแจงออกไปก่อนดิโหเขาบอกแล้วไงว่าห้ามยุ่งอ่ะ
ด่าแรงๆเอาประสาทไป
ด่าแรงๆด่าแรงๆเลยเหรอไอคนเจ้าชู้ไอคนสลิด
ไอ้แจงคุยกับน้องเขาอยู่เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้
อะไรอ่ะ
บอกแล้วอย่าป่วนอ่ะ
ไม่ได้ปวดอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เอาก็มึงบอกเองว่าห้ามยุ่ง
ก็ไม่ได้ยุ่งไง
ก็มึงเข้าไปในเนี่ยในบีบี้น้องเขาน่ะก็กูคุยกับน้องเขาอ้ยู่
กูไม่ได้เขามึงมีหลักฐานอะไรกูเข้า
แหมกูได้ยินเสียงมึงอยู่ในห้องน้ำอ่ะดูไอ้จัก เนี่ยไอ้เหี้ยจักรถ่ายอยู่เนี่ย
กูไม่ได้ทำอะไรกู
ตามกติกาดิโห
อะไรอ่ะ
ก็คุยกันแล้วอ่ะกูมันไม่ตามกติกาดีกว่าอย่างเงี้ย
แค่ให้เขาชมมึงกูก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
น้องๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะรอพี่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ได้ค่ะ
รอพี่ก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวมึงแกล้งทะเลาะกับกูนะ ทะเลาะจริงๆเลยทะเลาะจริงๆเลยแล้วดูดิหน้าน้องมันจะเป็นยังไง น้องแป๊บนึงนะก็บอกอยู่ว่าห้ามไอ้นี่อ่ะ
ทำไมจะเล่นไม่ได้อ่ะอาทิตย์เล่นกับผู้หญิงอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันถ่ายคอนเทนต์ไงจากไม่กูไม่ถ่ายแล้วอันเนี้ย
ไม่ถ่ายก็ไม่ต้องถ่ายเลยเลิกถ่ายไปเลย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายแล้วไม่เอาแล้วไม่ต้องไปเลย
ไม่เอาเลย
ไม่ต้องเลย และนี่นะผมบอกเลยนะใครอยากเล่นแอปนี้แบบผมนะแอป VB นะเพื่อนซีเวลาเหงาแอปไลฟ์ดูได้ทุกวันเป็นเพื่อนกัน 24 ชั่วโมงเข้าไปดาวน์โหลดง่ายๆนะครับที่ iOS Android และ Huawei App Gallery พอเสร็จปุ๊บนี่นะก็สามารถสมัครผ่าน Facebook Twitter คุณได้เลยหรือว่า Google Account หรือว่า Apple Account ก็ได้แค่นั้นแหละใช้งานได้เลยครับสบายๆ
แล้วเราก็ไปแอปคุยกับเขาได้เลย
อ้าวอะไร
ใช่
อะไร
อันนี้ยังไม่ได้เอา
เอาแล้วนี่ก็ถือว่ามึงแสดงความรุนแรงออกนอกจอไปแล้วนะนี่มึงคุยกับกูไว้อะมันก็ห้ามทำแบบนี้
พี่น่ารักเองพี่ถึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอตัวเพราะด้วยอารมณ์ตัวเองจริงๆฉันคนโกรธเธอที่เธอนอกใจวันนั้นแต่สุดท้ายพี่ต่อยมันเพราะมือพี่ลั่นไปเอง